It's Christmas time. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree.
I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Yeah.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree.
I don't need to hang my stocking there upon the fireplace.
Yeah.
Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby.
I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe.
I will make a list and send it to the North Pole for sending.
Yeah.
I won't even stay awake to hear those magic reindeer click, 'cause I just want you here tonight,
holding on to me so tight. What more can I do? All I want for Christmas is you.
You, baby. Oh,
all the lights are shining so brightly everywhere.
So brightly, baby. And the sound of children's laughter fills the air.
And everyone is singing.
Oh yeah, I hear those sleigh bells ringing. Santa, won't you bring me the one I really need? Won't you please be my baby to me? Yeah, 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 yeah.
I don't want a lot for Christmas.
Oh,
This is all I'm asking for.
Oh,
I just wanna see my baby standing right outside my door.
I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You. All I want for Christmas is you, baby. All I want for Christmas is you, baby. Oh, yes, you.
Merry Christmas! Merry Christmas!
ค่ะ
นิว
จิ๋วค่ะ <laughs> ได้ได้ยังไงคะเนี่ย
เออ ก็คุณคุณได้มาช่วงคริสต์มาสพอดีได้ลองนะคะ
อืม ใช่
All I Want for Christmas
มันเป็นเพลงที่แบบว่าบรรยากาศแบบพอคริสต์มาสเออมันต้องเป็นเพลงเนี้ย
Celebrate อะ Celebrate นี่ไปไหนอะคะ
ทำงานสิคะ <laughs>
เมื่อเช้าฉันเจออี
ใครใคร
เดซี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุลา
โอ้ยสตันแป๊บ ใครนะ อ๋อ
พวกเธอก็คืออีดอกกล้วยไม
อ่า
้
ยังไงอยู่นะคำนี้เนี่ย ใช่ใช่ใช่
ช่วงนั้นจะเจอกันบ่อยอะค่ะ เพราะว่าเอ่อนิวจิ๋วเนี่ยก็จะได้แบบว่าเป็น guest พี่เบิร์ดอยู่หลายครั้ง
ป้า
อ๋อหลายรอบ
เจ็บเจ็บตรงนี้แหละ หลายรอบนะไม่ใช่ขึ้นหลายครั้ง
เพราะพี่เบิร์ดมีสิบแปดรอบ
เออ คุณดาเขาขึ้นบ่อยไงเขาจำไม่ได้อ่าอ่าหลายเล่นหลายรอบแต่ว่าไปไอ้นี่
เฮ้ยเราเจอกันบ่อยนะ อ๋อ
Secret Garden อันเดียวอันเดียว
เออ Secret Garden
อันนี้เป็นครั้งแรกดีใจนะเนี่ยที่ดาชวนก็แบบว่า
อืม
เพราะจริงๆไม่เคยไม่เคยร้องเพลงด้วยกันแบบ duet เลยใช่
แบบเนี้ยเลยอ่ะแล้วจะบอกว่าคอมเมนต์ข้างล่างอ่ะของ Da Office อ่ะ มีชื่อพี่จิ๋วเยอะมากอ่ะเออแล้วแบบว่า
ขอบขอบคุณแฟนคลับของจิ๋วนะคะ
เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
จริง
แอบดูอยู่ จริงๆเราก็แอบดูอยู
มีมีคนตึงตึงตึงเป็นแบบพี่จิ๋วพี่จิ๋วพี่จิ๋วอย่างเงี้ย
่ อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่เอามาให้แล้วนะคะ แล้วแบบมา celebrate Christmas อย่างเงี้ยให้พี่จิ๋วอวยพรแฟนๆของ
ค่ะ โอ้ยินดี
Da Office ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสหน่อยเออ
อ่าส่งความสุขนะคะให้ทุกคนนะคะ จริงๆคริสต์มาสแล้วก็จะข้ามไปปีใหม่ของพวกเราด้วยใช่ไหมคะเราเชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่สำหรับปีนี้เราก็เตรียมกองรวมๆไว้แล้วทิ้งไว้ตรงนี้
อื ม
แล้วปีหน้าเราแบบ celebrate กันด้วยความสุข enjoy กับ ฟังแล้วมันปิ่มใช่ไหมคะ
เราก็จะเก็บมันไว้ที่ปีนี้
เพราะ <laughs> ใช่ สิ่งดีๆก็ให้มันแบบว่ามากขึ้นเรื่อยๆสำหรับปีหน้าด้วยอะไรเงี้ย
เออเออลุยๆไปด้วยกัน
ใช่เราว่าแบบการได้ได้ดู Da Office ก็เป็นอะไรที่ได้สูบ energy แบบความสุขอะเราใช้แบบเนี้ยทุกวันเออมันมันน่าจะแบบ
ส่งเนาะ
complete ในการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
มีอะไรมีจุ๊บมีอะไรอีกปะปีหน้า
ปีหน้าเหรอคะเดี๋ยวเราติดตามคิดว่าน่าจะมีเพลงที่แบบทำใหม่เป็นนิวจิ๋วเหมือนเดิมค่ะยังเป็นนิวจิ๋วเหรอ
อ๋อนิวก็รออยู
อ๋อนิวก็เหรอได้สิชื่อก็ดูเก๋ดีนะ
่ เนาะนิวจิ๋วเออ
เออ
นิวนิวไม่พอใจ
คือนิวทำหน้าแบบ
<laughs> นิว